Big finish!
เฮ้ยอย่ามาสิอย่ามาอย่ามาไป ไปแล้วแตกเอาแตก
เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม My Hero นะครับผม ก็อยู่ผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับวันนี้เราอยู่กับตัวละครฝั่ง villain ตัวสุดท้ายนะครับผมของเกม My Hero นะครับผมนั่นก็คือ มิสเตอร์คอมเพรส นะครับผม ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยเนาะก็คือประมาณนี้แหละ ก็เป็นตัวสุดท้ายของฝั่ง villain ละรอบต่อไปเราก็จะไปเล่นฝั่งฮีโร่ของเรานะครับผมอ่าจะไปเล่นฝั่งฮีโร่นะ ตอนแรกตัวละครยังน้อยอยู่สมาพันธ์ villain ก็จะมีแค่สี่ตัวเองเอาง่ายว่าตัวร้ายจะมีสี่ตัว ที่เหลือตัวดีก็ค่อนข้างเยอะนะ อย่างตัวมิสเตอร์คอมเพรสเนี่ยเป็นตัวสาย support นะครับผม คือเป็นแบบมันมันไม่ได้เน้นแบบโจมตีหวือหวาขนาดนั้นนะครับเป็น สายแบบ support ก็มีโจมตีบ้างอ่ะแต่ว่า skill หลักๆก็จะเน้นแบบหลบหนี support อะไรเงี้ยเออ ก็ตัวนี้ก็ skill แรกเนี่ย skill แรกจะเป็นการ โยนลูกแก้วแต่ว่าไอ้ลูกแก้วสีฟ้าอันเล็กๆเขาโยนไปแล้วก็มันจะเป็นของของมันจะขยายเนาะถ้าเลเวลแรกเนี่ยเลเวลแรกมันจะเป็นก้อนหินถ้าเลเวลสูงแล้วมันเราโยนไปจากหินมันมัน มันจะกลายเป็นรถเออก็จะทำให้โดนศัตรูง่ายข้อดีก็คือมีเวลาโจมตีในระยะไกลเนาะเราค่อนข้างได้เปรียบตีไกลแต่ข้อเสียเนี่ยพอเวลาตีใกล้อ่ะมันเป็นอะไรที่มันกะยากมากเพราะว่าต่อให้เราปาใกล้อ่ะ ลูกมันลูกมันจะต้องมีการเด้งก่อน เด้งแล้วมันถึงจะคายเข้าใจไหมเออมันจะเด้งแล้วมันถึงจะคายเออคือตัวเนี้ยมันมีพลังคือบีบอัดเนาะมันก็บีบอัดอันนู้นบีบอัดอันนี้เก็บไว้เล็กๆแล้วค่อยมาขยายทีหลังอ่ะหลักๆมันก็จะประมาณนี้ส่วน skill สองเนี่ยจะเป็นการกาง barrier นะครับผม เอาง่ายว่าเปิดโล่อะเออ skill สองเปิดโล่ให้ให้เขาให้เข้าใจง่าย skill สองเปิดโล่นะครับผม skill สองนี่เปิดโล่ส่วน skill สามเนี่ยจะเป็นการ ทำให้ตัวเอง เล็กลงนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนทำให้ตัวเองกลายเป็นลูกแก้วแล้วก็โยนไปที่ไหนก็ได้แล้วแล้วเราก็จะขยายตัวกลับมาทีนึงก็คือเอาเอาง่ายๆว่า skill สามเป็น skill หลบหนีซึ่งทำให้ตัวเองอ่ะกลายเป็นลูกบอลแล้วก็โยนไปแล้วก็พุ่งไปที่อื่นอะไรเงี้ยเออเป็นการหลบหนีนั่นเอง skill ที่สามนะซึ่ง skill โจมตีเนี่ยจะมีแค่ skill แรกเท่านั้น skill นะ skill มีแค่ skill แรกแล้วก็ตัวเนี้ยสามารถกดตัว V สามารถตีได้แต่ว่าตีมันก็ไม่ได้ว่าตีอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือพอตีได้ก็ตีได้นิดๆหน่อยๆเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันดีกว่าเนาะเอาไม่ได้เล่น เกม My Hero มาก็นานละไม่ได้ลงนานเลยนะเออตั้งแต่คลิปที่สุ่มครั้งที่แล้วไปสุ่มแล้วได้ตัวได้ชุดนี่ โทโดโรกิไปนะครับผมจริงๆอยากได้ชุดของเดกุมากกว่านะอยากได้ชุดเดกุแต่สุ่มได้ตัวนี้ไม่เป็นไรก็ก็เล่นไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในห้องกันดีกว่า
Pick your starting position. Let's start here. Preparations complete.
Answer me!
โอเคครับผมเราเข้าในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาเกิดบนยอดเขานะเพราะว่าเราต้องการกรอกทองนะครับต้องการกรอกทองเนาะก็ตัวนี้ก็มี skill ในการช่วยเพื่อนด้วยนะครับกดตัว R ที่เพื่อนแล้วเพื่อนก็จะกลายเป็นลูกบอลกลมๆเล็กๆตอนนี้มีทั้งหมดแปดทีมยี่สิบสี่คนนะครับสำหรับรอบ
I repeat, thirty seconds. Level up.
เก็บยาก่อน
Level up. Well, well. Level up.
โอเคผมก็จะเน้นเก็บ skill ไปก่อนนะครับเก็บ skill เก็บยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วน skill ตัวละครอื่นผมจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
Well, well.
เลือดถามว่าเลือดจำเป็นไหมก็ก็จำเป็นนะ
Everyone is in the safe area.
มันไปไม่รอผมเลยวะ
Why you?
ไปไม่รอกันเลย
You. Oops.
ไปมาแล้วจ้าลงมาสนามรบ
Shall we begin? Voila!
นู่นนะเราอะโดนไปสิมันมันค่อนข้างกะยากนะเออโดนโอเคโดนคือถ้าโดนก็โดนอ่ะก็คือจังหวะที่เขาสู้เนี่ยเราปามั่วได้เลยนี่นี่นี่ปามั่วได้เลยครับ
Extraordinary. No.
มันก็มันค่อนข้างกะยากนะ
Level up. Why you?
skill ผมก็ห่วงเก็บเข้าไปใกล้นะก็ได้กดตัว วี มันก็จะตีเข้าไปใกล้กดตัว วี ก็ตีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะ
With a flourish. Level up.
เลเวลไอ้ skill หนึ่งเราตันแล้วครับผมเนี่ยเราโยนไปกลางวงได้เลยจังหวะนี้เก็บยาครับเก็บยา
Can you counter?
พอดีผมเป็นคนที่ต้องใช้ยาเยอะครับเป็นไงเป็นรถละเลเวลเลเวลสุดๆละมันจะกลายเป็นรถเห็นไหมมันจะกลายเป็นรถเป็นฉากครับแตกครับผมเอาไป skill สองครับ barrier ก็แล้วกันถึงแม้จะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะถ้าเราไปใกล้ๆเพื่อนนะเราอันนี้ได้ดาบิเฉยๆดิดาบินี่
Was this
เฮ้ยใครวะใครอยู่ข้างหลังเฮ้ยมันเปิดตีว่ะเอ้ยโดนไปสิโดนมันต้องกะระยะนะ
Was this your card?
เฮ้ยมันมาหากูเลยไปไปไปมันมาหาผมมันมาหาผมไปหาเพื่อนก่อนโอ้ย
Look over there!
อ้าวตายพอดีเลยว่ะ
No response.
เสร็จไปสิครับ
Nothing will remain.
เรียบร้อยครับผม
Next place will be even bigger. Everyone's in the safe area.
อย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับ
Good.
โอเคครับเปิด AirDrop AirDrop เปิด AirDrop เปิด AirDrop แป๊บ
I took out the trash.
<laughs> ตอนนี้ก็เหลือกันสี่ทีมนะครับผม สังหารไปได้ตัวหนึ่ง โอ้
Well, well.
skill เต็มแล้วเหรอ skill เต็มหรือของเต็ม โอเค เก็บ skill
I took out the trash. Sorry, I got pissed off.
โอเค อัพเผื่อ skill หนีไปด้วย
Stealing all the items.
Why, you?
I like it.
โอเคครับพอละ ไปลุยกับเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวก็สามทีมครับ เราเก็บของพอละไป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 ลุยไปลุย เอาไปช่วยเพื่อนครับเราเป็น support
Can you counter?
อ้าวเดกูอ้าวเดกูเหรอเป็นเดกูเหรอ
I took out the trash.
แตกครับ แตก ที่เหลืออยู่ไหน เหลือสองทีมครับ เหลือทีมเรากับทีมศัตรู อ้าวอยู่ด้านในครับอยู่ข้างใน ไป ไป
Can you counter?
มันกายากอะเออโดนไป ไป โดนโดน
Sorry,
เอ้าเดี๋ยว
I got pissed off.
มาจะเอาเหรออุ้ยเฮ้ยเกาะแตกอะ ของแตกว่ะ
Bravo! Can you counter?
โดน
Big finish! Can you counter?
โดน
Bow
Damn it. Give me a continue.
เฮ้ยวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน
Too bad. Game over.
Shigaraki!
Sorry, I got pissed off.
แดกยาสิแดกยาเร็ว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  เพื่อนเราตายไปแล้ว
Ready for my spot.
เราสามารถชุบเพื่อนได้แต่แต่ยังไม่ชุบเลย ได้นะเพื่อนอ่ะ
I'm beat. Look over there! Bravo! Big finish!
เฮ้ย
Look over
อย่ามาอย่ามาอย่ามาไปไป แตก
Can you counter?
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
Exhilarating! Was this your card? Can you counter?
เหลือตัวเดียว โดนดิไม่โดนเหรอ
Out of
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย
Was this?
โอ้ย เรียบร้อยกู โอ้โหจบชีวิตเลยครับ เรียบร้อยพวกนี้ฟื้นเรียบร้อยกูแตก ที่จริงเรามี skill หนีนะทำไมเราไม่ใช้วะ โอ้โหแพ้ว่ะ มี skill หนีแต่ไม่ใช้ชิบหายเอ้ย เรามาอยู่เกมที่สองนะครับเราก็เลือกลงจุดเดิมของเราไอ้จุดเดิมเราก็เลือกจุดที่มันเป็นเอ่อมีอะไรนะ airdrop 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 มีกล่องทองใหญ่นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เปรียบตอนต้นเกมนะครับ
Shigaraki.
แน่นอนใกล้ๆเรามีทีมหนึ่งครับ รอบที่แล้วแพ้ไป เพราะว่าเราตัดสินใจไม่ถูกนะว่าเราจะเอาอย่างไงกับชีวิต คือ skill หลบหนีมีไงแต่เราไม่ได้ใช้ มันก็เลยกลายเป็น
Why, you?
อันนี้ไปเลย แน่นอนว่าตอนต้นเกมผมจะ อัพ skill หนึ่งไปก่อนคือเน้นเน้นโจมตีไปก่อน เราเก็บกระเป๋าสักหน่อยไหมโอเคกระเป๋า ยายังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
Ready for my spotlight.
โอเคครับ
Well, well.
เกาะเต็ม ยากับเกาะหน่อย
What? Bravo! Everyone is in the safe area. You well, well.
ไป ไม่ไปไม่รอกันเลย เลเวลห้านะครับ skill หนึ่งผม skill โยนของเลเวลห้าครับ
Why, you?
เฮ้ย ไอ้จะพังเฉย ทำอะไรกันนี่ ศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหนรอบนี้เราต้อง เอ็ม วี พี ให้ได้ อยู่โซนนู้นครับ เก็บของก่อน เอ็ดกล่องทองไม่ได้
Why, you?
เฮ้ยเฮ้ย
Shall we begin?
ไป เฮ้ย เอาไปไปไป
No?
ไปเอาไปเอาไปสิเอาไปสิ เอาไปสิเอาไปสิเฮ้ย
With a
อะไรเจ๊เจ๊แค่ตีอะเจ๊
Shall we begin?
ก็ขอตีสักทีนึงเถอะ
With a flourish. Ta-da!
โอ้โหไม่โดนอื้อหือเจ้ากอกแตก
Over here.
มึงก็ไม่ให้ตีเลยเนาะ จะเล่นระยะไกลใช่ไหมได้
No?
เจ๊เอาเหรอเอาแตกเอาแตก ใส่กอก่อนใส่กอก่อน
Nothing will remain.
นั่นแหละเปิดตีเลยเพื่อนเปิดตีเลย
Seriously?
โอเค
That's a relief.
เติมเกาะหน่อย
Stay away. Get down.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูงงกูงง skill ไอ้
With a flourish.
โจนไปกลางวงโจนไปกลางวงนี่เขาเรียกว่าโยนกลางวงเว้ยนี่เขาเรียกว่าโยนกลางวงอ่ะเนี่ยมันก็ skill มัน skill นี้มันก็มีความได้เปรียบนะครับตรงที่ว่ามันตีเป็นวงกว้างนะแตกครับแตกเอาเอาแตกเอา
What's wrong?
โทโดโรกิเหรอฮะโทโดโรกิเหรอพี่ต้อง
Take a
พี่ต้องเป็นปุ๋ยให้กันน้อง
Saw through my tricks.
เอา
Pathetic.
แตกไปซะ
Well,
Next blaze will be even bigger.
why you?
ครับเก็บเก็บ skill เก็บ skill
Ooh.
skill สองส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
Ridiculous!
โยนไปโยนโยนโยนไป
Was this your card?
Sorry, I got pissed off.
อย่าเพิ่งตื่นนะอย่าเพิ่งตื่นนะเว้ยแตกไป
Why you?
ต้องรีบต้องรีบไอ้นี่ไอ้นี่โกงตัวนี้โกง
Hey, don't breathe.
โอเคครับ
Well, well.
เก็บ
Level up. Why you?
เพื่อนเราแตกอะเนี่ยไปสิเอาไปสิเอาไป
Can you counter? Was this your card? Bow out.
แตกเอาแตกแตกเรียบร้อยชนะครับผม เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี พิเศษ
Every last one of them has a menacing
เรียบร้อยครับชนะครับไอ้เหี้ยรอบที่แล้วแม่งอย่างไก่รอบนี้แม่งอย่างฟุกอะไก่จัดเลยรอบที่แล้ว เอบวกแล้วโว้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็จะเป็นตัวละครฝั่งฮีโร่ละนะโอเคผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย